สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ ผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับมาชมเจ้าตัว Next-Gen Ranger รุ่น Open Cab นะครับ ตัวนี้เป็น XLS นะครับ เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว Cab XLS ยกสูงคันนี้มีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของค่าตัวของเขาก่อนเลยนะครับ ค่าตัวของเขาคันนี้จะอยู่ที่ 794,000 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีการอัปเกรดนะครับ ใส่กระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีไฟหรี่แบบ LED ให้นะครับ 3 ดวงด้วยกันนะครับ ด้าน ขอบคิ้วฝากระโปรงด้านหน้านะครับ จะมีไฟหรี่เป็นสีเหลืองให้นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะครับ ไฟเนี่ยจะสว่างคมชัดมากๆนะครับ ให้ลำแสงเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีการนะครับใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปให้ด้วยนะครับ เป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเห็นเลยว่ามีไฟหรี่แบบ LED นะครับ หรือไฟวิ่งกลางวันนะครับ แบบ Daytime Running Light นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เลยนะครับ ให้ความสวยงามและก็คงความดุดันแบบ Ford Ranger นั่นเองนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ขอบของไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีการเล่นขอบโครเมียมนะครับทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นสวยงามมากขึ้นนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว XLS นะครับชายกันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ จะแตกต่างกับตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ว่าด้านข้างมีอะไรหล่อๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเริ่มจากในส่วนของล้อก่อนนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาๆเงินๆนะครับ แล้วก็เป็นล้อที่ เขาเรียกว่าเป็นล้ออลลอยจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้คำว่า Ford ที่ขอบดุมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยางที่มากับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นยางของ Bridgestone นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปค2 55/55R 17 นั่นเองนะครับผมตัวนี้ เป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางที่สามารถรีดน้ำได้ดีเกาะถนนเป็นเยี่ยมมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ ด้านบนนะครับคันนี้กันสาดนะครับ มีการติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ เราติดตั้งเป็นเซรามิกให้กับลูกค้า กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ไฟเลี้ยวแบบ LED ที่ข้างกระจกติดมาให้ด้วยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัวนี้บันไดข้างของเขานะครับ ก็จะเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับ มือเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นมือเปิดขนาดใหญ่นะครับ มีการใส่เบ้ารองเข้าไปให้ด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ป้องกันริ้วรอยการขีดข่วนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเห็นเลยว่าเราใส่สติกเกอร์สีเทาเข้าไปให้ด้วยนะครับคำว่า Ranger ทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านบนหลังคานะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ คันนี้ใส่เป็น Roll bar ของ GT Outlander นั่นเองนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานสวยงามมากนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันในส่วนของถังน้ำมันเนี่ยเราก็ใส่ครอบ ถังน้ำมันไปให้นะครับ เพื่อกันริ้วรอยนะครับ เวลาที่พนักงานปั๊มเปิดปิดนะครับ เปิดทำความ เปิดใส่น้ำมันนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นริ้วรอย แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะนะครับ ท้ายกระบะเนี่ยก็ยังมีบันไดข้างท้ายกระบะมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว XLS นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ สว่างคมชัดนะครับทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้อีกด้วยนะครับคันนี้ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าฝาท้ายของเขานะครับ จะเป็นฝาท้ายขนาดใหญ่นะครับ ตรงฝาท้ายด้านบนนะครับ ขอบด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 เข้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ จับง่ายถนัดมือใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้โลโก้ Ford นะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือรองพื้นด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมตัวฟอนต์อักษรคำว่า Ford เนี่ยเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับผมมีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ดูเลยนะครับ ราคาย่อมเยาแต่อุปกรณ์มีมาครบเลยนะครับ กล้องส่องถอยขณะเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยภาพด้านหลังนะครับ ก็จะถูกรีวิวขึ้นสู่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้โลโก้นะครับคำว่า Ranger เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับจากเดิมเนี่ยปั๊มเป็นหลุมๆลงไปตัวนี้เราใส่เป็นอะคริลิกสีดำเข้าไปให้ เพื่อทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีเทา แล้วก็ มีขอบด้านบนเป็นพลาสติกสีดำนะครับ พร้อมแถบกันลื่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไร ให้ลูกค้าดูบ้างนะครับ ตัวนี้หล่อๆแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ เป็น cab เปิดง่ายนะครับ เปิดง่ายเลยสะดวกสบายนะครับ เหมือนตู้กับข้าวเลยนะกว้างขวางนะครับ ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แบบเหลือๆเลยนะครับกว้างๆเลยนั่งสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ตัวแผงคอนโซลนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ Uniten นะครับ แล้วก็โลโก้ Ford มีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ มีฟังก์ชัน media ที่พวงมาลัยมาให้ครบนะครับผม ตัวนี้กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ระบบไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเองนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอ Sync 4A นะครับ จะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวแล้วก็เป็นรถอีกรุ่นนะครับที่น่าใช้มากๆ คันนี้มีการอัปเกรดติดตั้งเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ถือว่าครบเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นรถที่ราคาไม่แพงแล้วก็สวยน่าใช้มากๆนะครับ รุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถแคปยกสูงไว้ใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่า XLS รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงภายนอกที่สวยงดงามนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ กับผมทางช่อง Ford ภัทรโชคนะครับ แล้วเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆของแต่งสวยๆให้กับลูกค้าได้เลือกมากมายหลากหลายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีบริการจองออนไลน์นะครับ ไม่ต้องกลัวถูกหลอกนะครับ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ ทำไฟแนนซ์นะครับก็ไม่ต้องกังวลอีกเช่นกันนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงบันไดบ้านของท่านเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับในกรณีวันรับรถลูกค้าไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านทุกจังหวัดอีกเช่นกันครับง่ายดายสะดวกสบายนะครับซื้อรถออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆจากทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันฝากลูกค้าทุกท่านเลยช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมภัทรโชคด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆจากทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ